นิทานก่อนนอน ชายชราผู้โง่เขลา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆบนเชิงเขา มีชายชราผู้หนึ่งชื่อว่าลุงทอง เขาอาศัยอยู่กับลูกชายและหลานสาว ลุงทองเป็นคนขี้โม้ ชอบโอ้อวด และมักทำตัวฉลาด แต่แท้จริงแล้วเขาเป็นคนโง่เขลา และมักทำอะไรผิดพลาดอยู่เสมอ วันหนึ่ง ลุงทองกำลังนั่งคุยโม้กับเพื่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ จู่ๆก็มีนกตัวหนึ่งบินมาเกาะกิ่งไม้ มันร้องเพลงอย่างไพเราะ เมื่อลุงทองได้ยินจึงพูดว่า นกตัวนั้นช่างโง่เขลาจริงๆ มันร้องเพลงอะไรไม่รู้เรื่อง ฟังแล้วน่ารำคาญ เพื่อนของลุงทองได้ยินดังนั้นจึงหัวเราะและพูดว่า ไอ้ทอง นกมันไม่ได้ร้องเพลงโง่ๆหรอก มันกำลังร้องเพลงเพื่อดึงดูดคู่ครอง มันกำลังมีความสุข แกต่างหากที่โง่ ไม่เข้าใจภาษาธรรมชาติ ลุงทองรู้สึกโกรธมาก เขาเถียงเพื่อนว่า ฉันฉลาดกว่านกเยอะ ฉันรู้ภาษาคน ฉันรู้ทุกอย่าง นกมันโง่กว่าฉันเยอะ เพื่อนของลุงทองไม่อยากเถียงด้วย จึงลุกขึ้นเดินจากไป ลุงทองรู้สึกเสียหน้า เขาลุกขึ้นเดินไปหาหลานสาวที่กำลังเล่นอยู่หน้าบ้าน หลานสาวเอ้ย มาช่วยปู่หาไม้ไผ่หน่อย ปู่จะเอาไปทำไม้กวาด หลานสาวมองไปรอบๆแล้วพูดว่า ปู่คะ ที่นี่ไม่มีไม้ไผ่ มีแต่ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว และต้นกล้วย ลุงทองโกรธมาก เขาตะโกนว่า โธ่ หลานโง่ ก็ปู่บอกให้ไปหาไม้ไผ่ ไม่ใช่ไปหาต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว หรือต้นกล้วย ปู่จะเอาไม้ไผ่ไปทำไม้กวาด ไม่ใช่เอาต้นไม้พวกนั้นมาทำ หลานสาวร้องไห้ วิ่งหนีไปหาพ่อ ลุงทองรู้สึกโมโห เขาเดินไปที่คอกวัว แล้วพูดกับวัวว่า ไอ้วัวขี้เกียจ มึงยืนเฉยๆทำไมไม่ไปหาหญ้ามากิน วัวมองลุงทองด้วยสายตาเฉยเมย ไม่พูดอะไร ลุงทองโกรธมาก เขาคว้าไม้เรียวมาตีวัว แต่วัวกลับเตะลุงทองล้มลงไปนอน ลุงทองรู้สึกเจ็บปวด เขาคลานกลับบ้านไปด้วยความอับอาย ในที่สุด เขาก็รู้ตัวว่า เขาเป็นคนโง่เขลา ไม่ควรโอ้อวดและควรเรียนรู้ที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัว ลุงทองตั้งใจไว้ว่า ต่อไปนี้เขาจะไม่พูดจาโอ้อวด และจะพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรโอ้อวด และควรเรียนรู้ที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัว คนที่ฉลาดไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง แต่ควรมีปัญญาและรู้จักคิด เราควรเคารพธรรมชาติและสัตว์ทุกชนิด